ตื่นเต้น เราซ้อมหรือเริ่มเลยคะ
สองคนก็ได้ลองอธิบายกันไหม ได้
Hello Hello สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ร้าน Good Up Specialty Coffee ค่ะ ร้านอยู่ที่ถนนสงประภาค่ะ โครงการ JW Urban Home Office ร้านนะคะเรา มันมาจากที่เราชอบกินกาแฟมากๆค่ะ เริ่มจากไปแคมป์แล้วก็ไปดริปกาแฟ พกอุปกรณ์ไปนั่งทำกันเอง แล้วก็ชอบกลายเป็นจากชอบกลายเป็น Coffee Lover ศึกษาศาสตร์ของกาแฟมาเรื่อยๆ จนแบบเราอยาก present กาแฟในยุคสมัยใหม่ให้ทุกคนได้ลองทานค่ะ ใช่ค่ะ อยากที่จะ represent กาแฟในสไตล์ที่เราอยาก present ให้ด้วย แล้วก็เอาทั้งความชอบงานอดิเรกของวินเทจทุกอย่างอะค่ะ มารวมตัวกันที่นี่ ไอเดียการตกแต่งร้านของเราอะค่ะ ก็จะมาจาก ความวินเทจผสมกับเมย์ชอบความ modern ด้วย ทีเนี้ยเราจะผสมผสานยังไงระหว่างความวินเทจกับความ modern นี้ ใช่ เมย์ก็เลยไปย้อนหามาว่ามันเป็นตรงกับยุคสมัยของ Mid Century Modern ได้ทั้งกลิ่นอายของความเรียบง่าย แล้วก็มีความโดดเด่นของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้ามาด้วยค่ะ ก็เลยได้เป็นส่วนผสมของร้านนี้เข้ามา ใช่ ร้านเราอะค่ะ เราชอบความเท่ ความวินเทจ ซึ่งมันตรงกับสีไม้เข้ม ใช่ แล้วเราอะก็พยายามที่จะสร้างให้มันดูมีความละมุนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ร้านเราอะค่ะ เข้ามาชั้นแรกอะค่ะ บรรยากาศจะออกโทน มีความ brown ความไม้ ความ wood ความเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกถึงความวินเทจสไตล์เข้ามาเลย มีทั้งเครื่องเล่นแผ่นเสียงในยุคเก่า แล้วก็มีไม้สีเข้ม เข้ามาจะรู้สึกว่ามีความอบอุ่น เป็นสไตล์ที่หาไม่ได้จากที่ไหน โซนแรกก็ต้องชั้นหนึ่งเลยค่ะ มันจะมีซุ้มไม้ใหญ่ขนาดใหญ่อะค่ะ โอบล้อมบาร์กาแฟอยู่ พอเข้ามาจะรู้สึกว่ามูดเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมากขึ้นค่ะ แล้วพอขึ้นมาชั้น2อะค่ะ ชั้น2เนี้ยเราจะใช้ความ Mid Century แต่ว่าเบาบางลงทำให้บรรยากาศรู้สึกแบบ lively สบายๆมากขึ้น เหมาะกับมานั่งทำงาน นั่งคิดงาน อยาก create อะไรก็ได้เลยค่ะ ใช่ แบบอยู่กับตัวเองอยู่กับสมาธิของตัวเองมานั่งกินกาแฟชิลๆมาคุยกันคุยเรื่องส่วนตัวจะได้ความ private zone มากขึ้นค่ะ เมนูที่อยากแนะนำเหรอคะ กาแฟของเราอะค่ะ ก็จะเป็น specialty coffee นะคะ จะมีเมล็ดให้เลือกเยอะค่ะ เราอยากให้ลอง House Blend ของเรา จะเป็นเมล็ดชื่อว่า Gentle Brown มันจะได้ความหวานความหอมของกาแฟมี sugar brown มีคาราเมล แล้วก็ติด dry fruit ติดเปรี้ยวเข้ามานิดๆ แล้วเราก็จะมี seasonal blend มี origin ให้เลือกเยอะค่ะ มีทั้งกาแฟ speed bar slow bar ให้เลือก ทุกคนสามารถเข้ามาแบบแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ ได้ที่นี่ได้เลยค่ะ คอนเซปต์ของร้าน Good Up อะค่ะ มันมาจากคำว่า Good Up เข้ามาแล้วอะจากที่เรารู้สึก bad day รู้สึกไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเหนื่อยเราล้ากับข้างนอกมาอย่างเงี้ย เข้ามาปุ๊บเราจะดีขึ้น ดีขึ้นเนี้ยได้ทั้งกาแฟที่ดี ได้ทั้งบรรยากาศที่ดี ทุกอย่างกลับไปมานั่งคิดมานั่งแบบปล่อยใจปล่อยตัวให้สบายๆ enjoy กับบรรยากาศของร้าน เราออกไปเงี้ยก็เรามีหน้าที่ที่ทำกาแฟให้ดีเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกลับไปค่ะ ใช่ค่ะ